คนที่เกิดในวันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ วันจันทร์ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณเป็นคำทำนายในช่วงนี้ค่ะ โดยคำทำนายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันและคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์ค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเริ่ม ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ ดวงกำลังหมดเคราะห์ค่ะ เปิดทางให้ดวงการงานการเงินกำลังดีขึ้น แต่ให้ระวังในเรื่องของการหมุนเงิน การให้หยิบยืม การค้ำประกัน เน้นเก็บออมไว้นะคะ ในช่วงนี้จะมีมากเก็บมาก มีน้อยเก็บน้อยค่ะ แต่อย่างน้อยต้องเก็บนะคะ อย่าให้กระเป๋าตังค์ตัวเองแห้งค่ะ ให้มีเงินติดกระเป๋าไว้ตลอด อันนี้เคล็ดลับนะคะ จะช่วยแก้เคล็ดเสริมดวงได้ ให้ระวังเรื่องคำพูดของตัวเองคำว่าตังหมด ไม่มีเงิน เงินหมด พยายามอย่าพูดนะคะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคำว่าตังหมดคำว่าไม่มีเงินคำว่าเงินหมดอย่าไปพูดนะคะ ถึงเราจะไปพูดกับใครหรือไปพูดแบบเหมือนมีคนมายืมเรา แต่เราไปพูดว่าตังหมดเงินหมดอะไรอย่างเงี้ยเราเลี่ยงที่จะไม่พูดดีกว่า อาจจะไม่พูดกับเขาไปเลย ดีกว่าที่จะพูดว่าตังหมดหรือเงินหมดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ พยายามอวยพรให้ตัวเองร่ำรวย มีเงินเข้าก็อวยพรให้มีเงินเข้ามาอีก เป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่า พูดแล้วจะเป็นไปตามปากห้ามสาปแช่งตัวเองเด็ดขาดนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยนอกจากที่ดวงกำลังจะหมดเคราะห์แล้วเนี่ยปากยังวาจาสิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คิดหรือจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องไตร่ตรองนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์และวันเสาร์ค่ะ นอกจากนี้ดวงชะตาโชคลาภยังโดดเด่นอีกค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยจะให้โชค เน้นเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเป็นหลักเลยนะคะ มีดวงได้โชคใหญ่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็คือมันจะมีใหญ่เข้ามาเลย ดวงสุขภาพเนี่ยระวังในเรื่องของการเจ็บคอ ระบบทางเดินหายใจ ท้องเสียง่าย แพนิค ปวดหัวง่าย ภูมิแพ้ เป็นสิวที่ปาก หน้าผาก หากช่วงนี้มีเรื่องเครียด ไม่สบายใจอันไหนตัดได้ก็ตัดเลยนะคะ หาโอกาสไปทำบุญเสริมดวง ได้เดินทางไกลบ้าง จะช่วยดวงดีให้ดีขึ้นได้เยอะมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้อาจารย์เบิร์ดทิ้งท้ายไว้ค่ะ และนี่คือคำทำนายของ 4 วันเกิดค่ะ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ เป็นดวงชะตาในช่วงนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ห้ามสาปแช่งตัวเอง แล้วช่วงนี้ดวงกำลังจะหมดเคราะห์ แล้วก็มีโชคกับเลขที่บ้าน แล้วก็ทะเบียนบ้าน เลขทะเบียนบ้าน และทะเบียนรถด้วยนะคะคำทำนายนี้เป็นคำทำนายของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์ และนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน